สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าวันนี้นะครับผม ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่อยู่บ้านกันเฉยๆนะฮะ หลายคนก็ไม่มีอะไรทำ นะ เพื่อนฝูงก็โทรมา ว่าทำอะไรกันดีในช่วง กักตัวอยู่บ้านนะครับ จะทำอาชีพอะไรนะครับ ทำอาชีพอะไรถึงจะรวยนะฮะ ถึงจะอยู่รอดในยุคโควิด-19 แบบนี้นะครับผม วันนี้ผมก็เลย มาชวนเพื่อนๆนะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะ ในวันที่ต้องอยู่บ้านเฉยๆเนี่ยไม่มีอะไรทำนะ มันก็เซ็งนะ ผมก็ทำงานอยู่แต่ว่าผมเห็นเพื่อนๆเซ็งนี่ผมก็เซ็งไปด้วยนะ ผมก็อยากจะช่วยอยากจะหา อะไรให้ทำนะ ช่วยคิดนะครับผมว่าเราทำอะไรกันดีนะครับผม เรามาคุยกันดีกว่า ว่าจะทำอะไรกันดีนะ ในสถานการณ์โควิด-19 ระบาดอย่างเงี้ยเนี่ยผมก็นั่งจดนั่งเขียน แผนงานนะว่ามีอาชีพอะไรที่เราควรจะทำกันได้นะทำแล้วได้เงินนะได้ดูแลตัวเองได้ช่วยเหลือครอบครัว ให้ผ่านพ้นวิกฤตช่วงนี้ไปได้นะครับผม แล้วก็ส่วนใน เรื่องชีวิตต่อไปหลังจากโควิดแล้วเนี่ยเราจะทำอะไรนะครับผม ไม่ต้องห่วงคนที่คุยกับผมมาแล้วเกี่ยวกับเรื่องงานเกษตรนะครับ ไปเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูปลูกผัก ทำสวนแบบเศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงปูเลี้ยง กบอะไรเนี่ยติดต่อผมเลยนะ ถ้า คนยังไม่มีที่ทำกินนะ แล้วก็อยากจะทำแล้วมีความตั้งใจจริงไปทำผมได้เลย ไปทำสวนเกษตรผสมแบบสไตล์ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยที่คุยกันไว้นี่ ก็ไปคุยกันหลังจาก เหตุการณ์โควิด-19 ผ่านไปนะครับผม แต่ว่าวันนี้เราเอามาเอาเรื่องเร่งด่วนก่อนเรื่องที่เรา กักตัวอยู่บ้านอย่างเงี้ยเราไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยมันน่าเบื่อนะฮะ เราจะทำอะไรดีอ่ะ นะเป็นคำถาม มีคนถามทุกวันว่าต้องทำอะไรดีวะ ผมบอกให้แม่งทำอะไรดีก็เดี๋ยวคิดก่อนนะ ถ้า เราทำมันต้องทำแล้วมันต้องได้เงินแล้วก็ช่วยเหลือให้คนหลุดพ้น ไปได้นะครับ จะมารอเงิน 5,000 บาทนี่ผมไม่รู้ว่าจะได้ตอนไหนนะ เพราะเขาก็บางทีเขาก็เลื่อนไปเรื่อยนะสำหรับเขาก็ให้คนนั้นคนนี้ก่อน เราไม่ต้องรอเรามาคิดก่อนแล้วก็ทำนะฮะในช่วงนี้แหละนะช่วยกัน ผมก็ คิดออกมานะ ตอนแรกก็ว่าจะไป ร้องเพลงลง YouTube แม่งเสียงก็เสียงไม่ดีตอนนี้เสียงไม่ค่อยดีมากแต่ผมมาแต่งเพลงไว้แล้วประมาณสัก 10 เพลงแต่ผมยังหาคนร้องให้ไม่ได้นะว่าใครจะมาร้องเพลงให้ผมได้ผมแต่งไว้แล้วเป็นเพลงเกี่ยวกับความเจ็บปวดความทุกข์ระทมนะในช่วงโควิดนะฮะ รวดร้าวนะครับเราต้องให้กำลังใจกันครับอย่าเพิ่งสิ้นหวังนะครับผม ตั้งสติให้ดีนะครับตั้งสติให้ดีนะครับอยู่กับมันให้ได้นะครับเราค่อยๆคิดนะ เราต้องผ่าน เหตุการณ์นี้ไปด้วยกันให้ได้นะครับผม ก็เลยมีแนวคิดเรื่องอาชีพขึ้นมาแบบ เร่งด่วนเลยนะ มีไม่กี่งานหรอกที่จะ ทำได้ในตอนนี้นะผมว่านะ งานแรกเลยขายของออนไลน์นะครับผม เป็นของยอดฮิตอยู่แล้วอย่าบอกว่าเฮ้ยคนขายเยอะแล้วขายไม่ได้ไม่ใช่นะ มันขายได้นะครับผมแต่คุณต้องหาสิ่งที่ขายออกมาให้ได้ก่อนแล้วก็เรียนที่จะลงนะสำหรับคนที่ไม่เคยทำการขายของออนไลน์ก็ต้องไปศึกษานะครับผมมันมีเว็บฟรีนะ มี ลิงก์ให้เราเรียนรู้ฟรีๆเยอะอยู่นะครับผม แล้วในมือเราก็ยังมี Facebook นะครับมี LINE มี Instagram นะครับที่จะใช้ ให้เป็นประโยชน์ในช่วงนี้นะครับผมแล้วก็ไปเรียนรู้เกี่ยวกับพวก Lazada นะ Shopee เทพช็อปขายดีพวกนี้ ไปเรียนรู้แล้วก็เอาสินค้าที่ท่านอยากขายตอนนี้นะเอาไปลงเลยครับ นะมันบางทีมันก็ฟรีนะมันก็ลงฟรีนะครับไปศึกษาดูแล้วกันใน YouTube นะ แล้วเปิดแล้วแม่งจะขายอะไรวะ เราก็ยังไม่รู้ว่าขายอะไรใช่ไหมไอ้ผมเหมือนกันตอนที่ผมไปนั่งเรียนอยู่เฮียว่าจะไปเรียนว่า ตอนแรกก็จะไปถามอาจารย์ว่าผมจะขายอะไรดี อาจารย์ก็บอกว่าเฮ้ยคุณอยากขายอะไรมึงรู้ขายได้หมดแหละโอเค ถ้างั้นกูไม่ต้องมาเรียนแล้วกูต้องศึกษาเองว่าคุณขายอะไรอยากขายแล้วขายแต่ว่าตอนนี้ที่มันน่าจะขายดีตอนนี้ ก็เกี่ยวกับพวกเกี่ยวกับ เครื่องป้องกันเชื้อโรคอย่างนี้นะฮะ น้ำยาฆ่าเชื้อนะ มันก็เยอะอยู่นะตอนนี้แต่ว่าก็พอขายได้นะขายเกี่ยวกับความบันเทิงนะ วิธีอะไรที่มันช่วยลดความตึงเครียดได้เนี่ยคุณขายเลย ลงขายไปเลย ถุงยางอนามัยมันก็ลงได้นะ ช่วงนี้คนก็อยู่บ้านไม่มีอะไร น่าจะขายดีถ้าได้มาจากญี่ปุ่น 0.01 มิลลิเมตรนี่ก็ได้ใช้ได้อยู่นะ อย่างที่สองทำอะไรครับ บริการนี่ผมคิดไว้นานนะถ้าใครมีโอกาสหรือใครมีน้ำยานะสามารถหาน้ำยาได้รับเลยครับบริการฆ่าเชื้อโรคนะครับตามบ้านนะฉีดพ่นนะฉีดพ่นฆ่าเชื้อโรคตามบ้าน รับรองได้เลย ผมว่ามีคนจ้างแน่นอนทุกบ้านต้องการความสะอาดนะครับผมรับไปเลย นะ รับฆ่าเชื้อโรคทำความสะอาดตามบ้านแล้วก็ สามทำอะไรสอนนะ ใครมีความรู้ สอนเรียนติวเตอร์ออนไลน์ไปเลยครับผม อย่างนี้คือตอนนี้ไปหา ใครไม่ได้พบกันไม่ได้เราต้องเปิดคอร์สนะถ้าใครมีความรู้ด้าน นี้ก็เปิดเลยครับออนไลน์สอนออนไลน์นะครับผมเรียนออนไลน์ความ รู้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับตอนนี้ แล้วก็อะไรอ่ะ เย็บหน้ากากนี่ผมก็เห็นเยอะนะผมได้เดินดูเยอะแล้วไม่รู้ทันหรือเปล่าเย็บหน้ากาก ใครยังเย็บไม่เป็นก็ไปดูใน YouTube ครับมี เย็บหน้ากากขายนะผมว่าก็ดี ก็น่าจะขายได้อยู่ป้องกันโควิดทั้งให้หมาให้แมวให้คนให้เด็กให้ผู้ใหญ่นะมันมีวิธีทำอยู่ไม่ยากครับลองทำดู แล้วก็ไปขายก่อนนะอย่าเพิ่งเศร้าใจไปเราต้องสู้นะในภาวะแบบนี้เราต้อง งอมืองอเท้าไม่ได้เราต้องต่อสู้ครับ หรือจะเป็นทำ ส่งอาหารไหม ส่งอาหาร Delivery ไหมครับขับ Grab Foodpanda นะ Lalamove พวกนี้ ก็ยังเปิดกว้างอยู่นะก็พอได้ทำอยู่ พวกนี้ก็ไปทำได้นะครับผม ไปทำปิ่นโตออนไลน์นะฮะ ข้าวกล่องนะครับผม อาหารเพื่อสุขภาพ น้ำผลไม้ นะครับ น้ำสมุนไพรแบบนี้ครับช่วงนี้ผมว่าขายได้แน่นอนนะฮะ ขอให้เรา ตั้งใจแล้วก็ คิดมันขึ้นมานะครับ ส่วนขายหมูปิ้งนี่มันเป็นของพื้นฐานอยู่แล้วคนขายเยอะอยู่ข้าวจี่หมูปิ้งสลัดผักแซนด์วิชทูน่าไส้หมูหยองอะไรเนี่ย ไส้กรอกย่างเนื้อทอด หมูทอดข้าวเหนียวพวกนี้ก็ขายได้นะ ขายได้ครับตอนนี้คนก็กินอยู่ หากินยากด้วยตอนนี้ ครับผม น่าจะพอได้ตังค์อยู่นะวันหนึ่งอะ ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ แล้วงานอะไรอีกครับ รับจ้างทั่วไปส่งเอกสารนะ ส่งเอกสารรับต่อทะเบียนรถอะไรอย่างเงี้ยครับผม ที่ขาดไม่ได้ขายเครื่องออกกำลังกายด้วยคนอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรนะมันก็อยากออกกำลังกายกันบ้างคนเรา ขายเครื่องออกกำลังกาย ก็ดีนะครับที่พูดมานี่ก็เพื่อ ให้เพื่อนๆนะ ไปลองคิดดูครับผม อยู่เฉยๆอยู่นานเนี่ย ทำอะไรขายดี หรือจะทำอาชีพอะไรดี อย่างน้อยผมว่ามันก็ต้องมีสักอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆทำได้แน่นอนนะ ถ้าเราอยู่เฉยๆเนี่ยมัน มันจะไม่สนุกนะครับ ลองทำดู เผลอๆอาจจะเจอเศรษฐีใหม่แล้วก็รวยได้นะครับผม ส่วนเรื่องการเกษตร หรือการทำงาน แบบ outdoor ใหญ่การเกษตรอยากทำงานเกษตรเชิง ปลอดสารอะไรเงี้ยตามรอยพ่อค่อยว่ากันอีกทีในคลิปต่อไปนะครับผมคลิปนี้เอาให้รอดก่อนนะครับผมขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะ ต่อสู้กับโควิดให้สำเร็จนะครับผมแล้วมาคุยกันอีกทีครับผม สวัสดีครับ